Breeze Power 5 in 1 ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณไร่ปอเทืองรองจอมแก่นตั้งอยู่ริมทางหลวงหมายเลข 21 สายสระบุรีหล่มสักหมู่ที่ 3 บ้านเนินมะค่าน้อยตำบลบัววัฒนาอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์พบว่ากำลังออกดอกเบ่งบานเหลืองอร่ามอวดสายตานักท่องเที่ยวตลอดจนประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาให้ความสนใจจอดรถแวะชมความงามและถ่ายรูปดอกปอเทืองพร้อมกับเช็คอินลงโซเชียลมีเดียกันอย่างคึกคักโดยที่นายประดิษฐ์จันนนท์นักท่องเที่ยวรายหนึ่งบอกว่าช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่มีโอกาสเดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านและทราบว่าไร่ปอเทืองรองจอมแก่นกำลังออกดอกเหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่งประกอบกับอยู่ใกล้บ้านจึงถือโอกาสชวนคนในครอบครัวเดินทางมาเที่ยวพักผ่อนถ่ายรูปและเช็คอินแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่พร้อมทั้งนำอาหารกับข้าวออกมาล้อมวงรับประทานกันด้วยท่ามกลางลมหนาวที่พัดเย็นตลอดทั้งวันอีกทั้งยังได้จัดเตรียมว่าวมาให้กับเด็กๆได้พากันเล่นอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินอีกด้วยจากการสอบถามเจ๊เครือวันบงแก้วซึ่งเป็นเจ้าของไร่ปอเทืองรองจอมแก่นบอกว่าหลังจากเสร็จสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตประจำปีก็ไม่อยากปล่อยให้พื้นที่ว่างเปล่าไร้ประโยชน์จึงได้นำปอเทืองมาปลูกในพื้นที่กว่า 20 ไร่ซึ่งนอกจากจะสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ขายได้แล้วยังสามารถไถกลบเป็นพืชปุ๋ยสดบำรุงปรับสภาพดินได้อีกด้วยนอกจากนี้ยังพบว่าเวลาปอเทืองออกดอกบานสะพรั่งจะเหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่งซึ่งสร้างความสวยงามได้เป็นอย่างดีประกอบกับพื้นที่เพาะปลูกอยู่ติดกับทางหลวงหมายเลข 21 สายสระบุรีหล่มสักทำให้มองเห็นอย่างเด่นชัดสะดุดตาเหมาะแก่การแวะเช็คอินได้เป็นอย่างดีจึงเตรียมเปิดให้นักท่องเที่ยวและผู้ที่ผ่านไปมาสามารถแวะชมแวะเที่ยวและแวะถ่ายรูปได้ตลอดทั้งวันฟรีๆโดยอยู่ทางฝั่งขาเข้าเพชรบูรณ์ก่อนถึงตัวอำเภอหนองไผ่เพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้น
บอกว่าไม่เยอะนะ
เรากินไม่หมดแล้วนะ
กินน้ำเยอะ เอาขึ้นใช่ไหม
เหมือนเตาแก๊สเราปกติเอาขึ้น
ปล่อยดิ ปล่อยใส่ลมดิ
โอ้ยอย่าหมุนสิเฮ้ย